ยง อยากเอาชนะอย่าเถียงก็เหลือเพียงคิดฮอดเท่านั้น อยากหูเจ้าอยู่จึงใด เศร้าคิดอายไปนอตาหวานบ่เห็นหน้าเจ้านานๆทรมานใจ ที่แท้ อายแค่เจ้าที่สุดเลย ขอโทษที่เคยผู้วามตามอารมณ์เกินไป วันนี้พิสูจน์แน่ชัด ว่าขาดเจ้าแล้วไปต่อบ่ได้ กลับมา ฮักอายคือเก่าได้บ่ บัดใดอายหักเจ้าแหงขอคำแพงโปรดให้อภัย เคยเว้าให้เจ้าเสียใจให้โอกาสอายแก้ตัวแน่นอน